นี่ครับ ถอดตุ๊กเกียร์ลง ถอดโม่ลงกันนี่ได้แล้วดิ หยอดข้าวโพดได้งานแล้วครับ หยอดข้าวโพดไปเรื่อยนี่ ดูเสบียง ข้าวน้ำ พันธุ์ ปุ๋ย เตรียมเสบียงครับ หยอด แปลงนี้ไม่กี่ไร่แล้ว เขาบอกมีหลายๆ แปลงรวมกันประมาณ 100 กว่าไร่ โอ้โห จะเดินไหวไหมนะ ตายห่าซะมั้งเนี่ย เครื่องพร้อม แหม ดูจาน หนัก หนักจริงๆ ครับ เครื่องหยอดอะไรเนี่ย จานมันเป็นจานไม่ใช่เหมือนมันจานสองจานนะ ไอ้ขากบมาดูดิ สองขาเนี่ย โอ้โห หนัก 100 กว่าไร่อะเขาบอกอะ ลองดูดิ จะเป็นที่แบบไหน จะเดินไหวเปล่าไม่รู้ ถ้าใครสนใจจะมาช่วยเดินได้เลยครับ นี่ หาคนช่วยจับหางเดินอยู่ เดินทั้งเดือนนะครับ เดือนเนี้ย